นะคะขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบทักไปว่าบอกให้ดีไม่งาม ก็เลยแค่ก่อนให้ใจอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรมาความละเลย อยากบอกจังเลยที่บ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ขอบคุณนะครับ ครับเดี๋ยวผมตั้งโต๊ะตรงนี้เลยนะฮะ
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ใจคนถ้าถือ ถ้าเธอโดนเตรียมตรงในมือถือโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่มีเมื่อไร โอ้ใจและใจยังมีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ดี รางวัล
ขอบคุณค่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแปลกๆแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจยังเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะดื่มน้ำสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
โอ้ คอแห้งเลย
นะฮะดีสักครู่จะได้พบกับคุณมดรังสิมันนะครับนะฮะ อ่ะงั้นฟังจากน้องอีกสักเพลงแล้วกันนะจะฟังไหม
ศิลปินเยอะมากเลยค่ะ
เยอะเลยเหรอนะฮะ
ก็เลยต้องแบ่งเวลาให้กับพี่ๆบ้างนะคะ วันนี้ก็ ขอให้
โอ้ยพอปีใหม่แล้วกันถือว่าปีใหม่ไทย
ทุกท่านโชคดีมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะคะ แล้วก็
ครับ
ขอให้ ร่ำรวยเงินทองแล้วกันนะคะ
ครับผม
ขอให้ได้โบนัสเยอะๆแล้วกันเนาะ
นานนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามละครของบีด้วยนะคะ ก็ละครเก่าๆทางช่อง 3 ก็สามารถ search ได้ทางช่อง 3 นะคะ ก็จะมีเรื่องดินเนื้อทองมงกุฎแสงจันทร์นะคะแล้วก็ฝากไปยังเรื่องของงานเพลงด้วยคอยพี่ที่พิษณุโลก
ครับ
แล้วก็เพลงรักลานาแลที่พ่อดมชวนชื่นแต่งเอาไว้นะคะ
ครับ
วันนี้บีลาไปก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอเสียงตบมือ